สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Lost Future นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดจากโลกซอมบี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นมากๆนะ ภาพสวยเอาเรื่องเลยนะทุกคนนะตัวนี้เนี่ยเปิดโหลดบน store ไทยเราแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าจะเล่นได้เฉพาะเอ่อ iOS เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนแล้วกันนะว่าในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ คือยังไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับ ก็มารีวิวไปพร้อมๆกันนะครับว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ จากที่ดูเนี่ยบรรยากาศตัวเกมนะครับจะคล้ายๆพวกเกมแบบเอ่อ SCUM หรือว่า DayZ ประมาณนั้นนะนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันจะสามารถสร้างบ้านหรือว่าหาของนู่นนั่นได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ มาลุยเลยดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม Harry Potter Magic Awaken และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ เออเราเดินตามจุดนะครับที่เป็นเป็นรูปรอยเท้าเห็นป่ะนะครับ ก็เดินไปตรงนั้นนะครับเขาบอกว่าให้เราไปเอ่อตามจุดที่เขาบอกเลยนะครับเนี่ยเป็นรูปรอยเท้านะ ก็เดินไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ นี่ครับ ก็จะมีการแนะนำอยู่นะครับว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ดูดิ เห็นไหมรถอะไรต่างๆนะครับซากนะครับผม อ่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราเป็นผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวหรือเปล่านะ นะครับ ไป อันนี้นี่ไงเจอซอมบี้แล้ว โอ้ซอมบี้อยู่ตรงนั้น ยังไงครับเพื่อน โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เออน่าเล่นว่ะเกมนี้ เอาแล้วครับซอมบี้มาแล้ว เราต้องฟันครับ ฟันอย่างเดียวฟันฟัน เออ ต้องฟันแบบนี้ โอเค นี่เนี่ยฟันเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ก่อนนะครับไป ไปต่อไปต่อ เสียงไม่ค่อยออกเลยว่ะ เดี๋ยวก่อน ลองเปิดเสียงก่อนนะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงตรงนี้ก่อน อ่า ให้เสียงมันดังขึ้น ให้เสียงมันดังขึ้น เมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงอะโดยเลยจ้า เข้ามาในบ้านหลังนี้นี่หว่า อ่า นะครับ มันจะเป็นฟาร์มใช่ไหมด้านในอ่ะ โอเค อุ้ยแล้วเราก็จะเจอซอมบี้อีกเหมือนกันนะ ตรงนี้ เอ่อเขาให้เราแบบ อ๋อทำการปีนได้นี่ไง ปีนเข้าไปได้ครับ โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ววะ เดี๋ยวเปิดเสียงอีกก่อน <laughs> ซอมบี้ เราไม่ยุ่งกับซอมบี้ได้ไหม เราจะเข้าไปเลย ปึ๊บ ซอมบี้เห็นเราป่ะ เออ ซอมบี้ไม่เห็นเรานะครับ อ่ะ เปิด เปิดประตู มาแล้วฮะ แล้วก็เข้ามาด้านใน ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยซอมบี้ อุ้ย อยู่ข้างหลัง โอ้โห ตกใจเวน นี่แน่ เออ นี่ เอาให้มันตายไปเลย ตายไหม เออ เรียบร้อย โอเค เหมือนยังเสียงจะยังเบาๆอยู่นะ เพิ่มอีก เพิ่มอีก เออ ให้มันแบบ เอ่อ ได้อรรถรสนิดนึงนะครับ ไป เอาปอกจากประตูตรงนี้เหรอ ปึ๊บ ออกมาฮะ แล้วก็ โอเค อันนี้เขาให้เราทำอะไรอะ เก็บของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเรียบร้อย แล้วก็ต้องออกไปด้านนอกปึ๊บ อ่ะก้มหน่อยนิดนึงนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นมา อันนี้ซากศพ เอ่อ เราจะเก็บอะไรได้อีกป่ะ ปึ๊บตรงนี้ เดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้นะครับตามตามที่เขาชี้ตามที่เขาชี้โอเค อ่ะ เหมือนจะต้องเก็บของเก็บอะไรสักอย่างนะครับอ่ะสำรวจซากศพไป โอเคเรียบร้อยไปต่อครับไปตามจุดเลย มาฮะโอ้ดูดิเห็นไหม โอ้มุมกว้างเอาเรื่องว่ะเกมนี้น่าสนใจน่าสนใจครับ อ่าเดี๋ยวลองเล่นกันต่อไปฟึบ โอ้ยซอมบี้เยอะว่ะดูตรงนู้นไกลๆเห็นไหม มาแล้วครับ โอ้เอ่อตรงนี้เหรออ๋อมามาสำรวจรถสำรวจรถโอเค สำรวจรถครับผม รถคันนี้หรือเปล่าวะ อ๋อตรงนี้ไงเก็บกระเป๋าใช่ป่ะ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเอ่อเปิดแมปใช่ไหมอ่าตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดเข้ามา อ๋ออ่ากดตามที่เขาบอกแนะนำเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเหมือนแมปเมื่อกี้นี้ค่อนข้างกว้างใหญ่นะอุ้ย ใหญ่เอาเรื่องว่ะโอ้โห นี่เนี่ยจุดเล็กๆเองนะที่เราอยู่นะครับ แมปค่อนข้างกว้างมากทุกคนดูดิโอ้โห เอาเรื่อง <laughs> อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องจัดๆนะฮะไปไป ไปต่อครับ ไปตามเอ่อที่นี่นี่นี่ลูกศรชี้นะ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราเหลืออีกกี่เมตรอะไรเงี้ยนะครับถึงจะไปถึงจุดหมายได้มันน่าจะวิ่งได้วะอ๋อนี่ไง <laughs> พอพูดถึงปุ๊บเออวิ่งทันที ผมไม่เลื่อนเองแหละนะครับ ไปฮะ มามีกระตุกนิดนึงนะ เฮ้ยเราสำรวจได้ป่ะของพวกนี้ ไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปึ๊บอ๋อไม่มีอะไรขึ้นนะฮะไปไปต่อไปต่อ ปึ๊บเจอรถพยาบาล คือตายหมดแล้วอะแต่ละคนน่ะ ยังไม่เจอว่าจะมีผู้รอดชีวิตเลยนะ มาครับเราจะเจอซอมบี้หรือเปล่าตรงนี้ ครับไม่เจอเนาะ ไม่มีซอมบี้อุ้ยมีของเยอะว่ะในนี้ มาครับโอ้สำรวจ ว้าว โอเค จุดสำรวจอ่าเราเราต้องเข้ามาตรงนี้ก่อน ปึ๊บเปิดประตูเข้าไป ทำไมมีรูปรอยเท้าตรงนี้เยอะจังวะ เดี๋ยวก่อน ต้องขึ้นไปด้านบนเหรอ มีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับเออมีรูปคอมพิวเตอร์รูปอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ อ่าไป อันนี้โอ้ มีแบบว่าสัญลักษณ์แบบหุงต้มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เหมือนเป็นบ้านเรานะเนี่ยเหมือนเป็นบ้านเรานะครับ นี่ไง open เอ่ออุ้ยเปิดคอมพิวเตอร์ได้ด้วย คือมันมีสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะครับให้เรามาทำการแบบว่ามีแบบเพาะปลูกหรือว่าอะไรอย่างนี้อีกเยอะแยะมากมายครับเนี่ยต้องปลดล็อกอะไรโอ้โหเยอะเยอะเยอะบอกเลยว่าเยอะครับเยอะแน่นอนอันนี้ต้องมาสำรวจอะไรวะเนี่ยเอออันนี้ ปึ๊บโอเค แล้วก็ เอ่อเอากดออกไป ปึ๊บมันเป็นรูปรอยเท้าขึ้นมาแล้วตรงนี้แสดงว่าเราสามารถทำได้แล้วนี่ไง ปั๊บจัดไปครับ โอเค โอ้เกมนี้ถ้าเกิดแบบเล่นจริงจังนี่คือยาวเลยนะ เมื่อกี้นี้ผมลองข้ามไปแล้วใช่ปะจะทำการมาสร้างอันนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามันค้างเว้ยทุกคน เออจริงๆเนี่ยมันจะให้เราทำการก่อสร้างตรงนี้นะเนี่ยมันขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แบบว่าให้เราไปก่อสร้างต่อได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ก่อสร้างเนื่องจากว่ามันค้างนะครับ แล้วก็ผมลองมาหลายรอบแล้วหลายทีแล้วนะครับ ปรากฏว่าเออมันค้างว่ะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนแล้วกันนะครับณตอนนี้ก็พาเดินสำรวจก่อนนะครับ ซึ่งจากที่เดินสำรวจสำรวจดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอ่อน่าเล่นพอสมควรเลยนะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะต้องปลดล็อกนะครับตามที่ตัวเกมเขาแนะนำกันก่อนนะครับว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งณตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลดล็อกตามที่เขาแนะนำมาเนี่ยส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะยังทำไม่ได้เห็นไหมฮะอ่ามันจะไม่มีให้เราทำการแบบว่าอ่าเนี่ยสำรวจจัดสร้างอะไรอย่างอื่นต่อได้เลยนะครับ นอกจากเราจะต้องไปทำตามที่เขาบอกนะครับ ซึ่งเอ่อมันค้างไงผมก็เลยทำไม่ได้นะครับโอเคไปในส่วนอื่นต่อแล้วกันนะครับ มาตรงนี้ดิ ปึ๊บเว้ยนี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน เอ่อ มันเป็นจุด warp เหรอเหมือนเหมือนคล้ายๆจุด warp เลยว่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะมาดูก่อน Open อ๋อ Open แล้วก็ยังไงต่อ ปึ๊บ แล้วคือยังไงวะเนี่ยเหมือนแบบจุด save หรือว่าจุดอะไรอย่างนี้เหรอ น่าจะอย่างนั้นมั้งนะนะครับ <laughs> โอเคนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวลองเอ่อไปสำรวจในส่วนอื่นต่อแล้วกันนะครับ มีลูกศรชี้ก็คือชี้เข้ามาในบ้านนี่แหละแต่ว่าผมจะลองเอ่อเดินสำรวจดูพื้นที่รอบนอกนะครับว่ามันมีซอมบี้หรือว่ามีอะไรให้เราสำรวจเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะอ่ามาจากการซอมบี้หน่อยดิ ถ้าเกิดเราเดินอยู่ด้านนอกเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีกลางวันกลางคืนด้วยหรือเปล่านะ เออนะครับแต่เราสามารถย่องๆแบบนี้ได้นะเนี่ยเดินย่องๆไปถ้าย่องๆแบบนี้ซอมบี้จะเห็นเราไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ เฮ้ย ถ้าเดินย่องเนี่ยซอมบี้ไม่เห็นเว้ย เนี่ยเห็นป่ะ เออเดินย่องซอมบี้ไม่เห็นแต่ถ้าเราลุกขึ้นยืนเมื่อไหร่เป็นไง ปั๊บ แล้วก็เดินนิดนึง ปึ๊บปึ๊บนี่ไงมันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียง ซอมบี้ได้ยินเสียง <laughs> มาแล้วก็ฟันฟันนี่แน่นี่แน่ อือแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัว อุ้ยการฟันซอมบี้หรือว่าอะไรซอมบี้เนี่ยค่อนข้างดูดีเลยนะครับทำออกมาค่อนข้างโอเค อีอี นี่แน่ โอเคเรียบร้อยอ่าตัวนี้ไม่มีให้เราสำรวจใช่ปะโอ้ยมีอยู่นี่ไงจัดไป แล้วก็อันนี้มีอะไรอีกนะครับ ได้ของเหมือนกันนะ นี่ฮะสำรวจแล้วก็ได้ของมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอซอมบี้ใช่ไหมฮะเราฆ่ามันไปเลยครับฆ่ามันไปซะเอออ่าโอเคทีนี้ก็ น่าจะเดินสำรวจได้แค่ประมาณนี้แหละแถวๆนี้นะครับถ้าเกิดเดินไปไกลกว่านี้ก็อ่ามันน่าจะไปได้นะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราเดินไปไกลกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ แนะนำว่าสำหรับคนที่เข้ามาเล่นนะครับให้ปลดล็อกตามที่ตัวเกมมาแนะนำก่อนนะครับแต่ผมเนี่ยปลดล็อกให้ดูไม่ได้เนื่องจากว่ามันค้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีแล้วกันนะถ้าเกิดว่ารอบนี้ถ้าเกิดผมมาทำแล้วมันยังค้างอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าแบบเอ่อให้ดูบรรยากาศประมาณเท่านี้เลยแล้วกันเดี๋ยวลองกดเข้าไปข้างในก่อนปึ๊บตรงจุดนี้ที่เราต้องทำนะครับรูปรอยเท้าตรงนี้ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดสร้างนะทีนี้ว่ามันจะได้หรือเปล่าปั๊บ โอเค เอ่อแล้วก็กดตรงนี้นะ ปั๊บแตกเข้าไป กดตรงกระเป๋าเสร็จปุ๊บ อ่าแล้วก็ปุ่มนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม ค้างเลยครับทุกคนเออว่ะผมต้องไปลองดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ไว้เดี๋ยวจะลองเล่นอีกทีนะครับแล้วค่อยมาแนะนำเพิ่มเติมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจไปมากกว่านี้นะครับโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะมาแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม